ท้องฟ้าเป็นแบบ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับพี่ดาว Y at K Gamer
อ่า
อีกแล้ว
แบบส้มดีกว่า
แล้ววันนี้ เรา
จะได้แบบบรรยากาศ
อยู่ได้ Brookhaven ของพี่นิวอีกแล้ว
ที่เดี๋ยววาง
ให้ดันดูสิคะทุกคนพี่ดาได้ทำเสื้อมาใส่เองแล้วเมื่อกี้นะ แต่ว่าตอนนี้พี่ดาขอ ใส่เป็นแบบนี้ละกันน่ารักดีเดี๋ยวเรา เห็นไหมทุกเดี๋ยวเราว้าไปเลยดีกว่าไหม
พี่นิวก็บอกน้องไปว่าวางชอบในนี้ก็แล้วกันนะ อ่าประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวเราว้าไปดีกว่า
อยากให้พี่นิวเล่นยันจาเละใน Roblox อ๋อเล่นยันจาเละใน Roblox เหรอ
ตรงไหนเนี่ย
เออเฮ้ยตรงเนี้ยตรงนี้ด้วยใช่ปะ
นั่นเหรอ เหมือนเจอแล้ว
เออทุกคนมันมีนี่มีนี่
หาบ่เจอ
นี่มันมีเหมือนเหมือนเป็นนี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเปิดแผ่นดีเจอะเต็ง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 อะ
หาไม่เจอค่ะทุกคนเพราะมันมีท่าเรือหลายที่
เอาวางได้ดีกว่า เดี๋ยวนะเอาวางได้ดีกว่า อ่าเนี่ยมันเหมือนเป็นเปิดแผ่นอะไรเงี้ยนะเออ
อ่ะเราลองไปตรงนี้
จะได้แบบเป็นโซนเปิดเพลงอะไรเงี้ย แจมอยู่นะแจมอยู่นะ
ไม่เห็นน่ะเขาไปโซนไหนกัน
แบบให้เป็นโซนเปิดเพลงอะไรเงี้ยอ่า ได้เลย
เดี๋ยวเราจะลองไปทะเลนะคะแล้วเราจะลอง
ได้เลยอันนี้คืออะไรที่นั่งสุดวุ่นวายโอเค
วนวนเลยละเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนั้น
ที่นั่ง ที่นั่งสุดวุ่นวายนะคะ
เราจะ เดินข้ามไปแบบนี้นะคะ
นี่เฮ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยพอน้องแฟนคลับเราเอานี้มาตกแต่งอะสวยอะเอาเอาตะเกียงมาประดับแต่ละที่นั่งอะ เอออุ้ยไฟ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 
เอาแบบแม็กซ์สุดเลย
ไฟ
ห้าห้า
โอเค
จัดไปจ้า
อ่า
ห้าห้า
เออได้เลย
เรียบร้อยนี่จัดแบบแรงสุด
ทุกคน มันได้มันได้
โอ้ย ไม่ใช่สิ
เออเออได้อยู่สวยงามสวยงามเออพี่ว่าตรงโซนนี้สวยนะเฮ้ยแต่ว่าเราเอาเอาคีย์บอร์ดไม่ใช่คีย์บอร์ดเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเราอ้อมลงเมืองไป เขาบอกว่าเขาจะมาสร้างร้านอาหารกัน
ไอ้ที่มันเป็นโซนโซนเปิดแผ่นอะเออวางสักอันหนึ่งดีกว่านะ อ่ะวางแบบเนี้ยวางไปสามอันนะ
น่าจะทางนี้ละมั้ง
อ่ะมันจะดูสวยนะอ่า
เราลองไป โอ้ย นี่คนขับรถเหรอเนี่ย
เฮ้ย มันสวยอ่ะเออครั้งนี้ดูไม่เละนะครั้งนี้ดูสวยนะ แล้วตู้โค้กนี่คือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เต็มเราได้เต็ม อ่ะประมาณนี้
โอ้ย เราต้องอ้อมป่าอ้อมเขาไปนะคะ
โอเค ดูโอเคอะ แต่มาดูด้านนี้ดิตรงนี้ก็มีที่นั่งอีกอันนี้คืออะไรอันนี้คือมากองอยู่ตรงนี้อ่ะแป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรส้วมเหรอ
นี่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 มันมีเส้นทางอยู่ โอ้ย ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ขับรถใน Brookhaven นานอะปกติเล่นแต่
เออตรงนี้เหรอ เอาส้วมวางตรงนี้เหรอ
obby
เออสวยงามสวยงามทุกคน
บืน
ได้มันได้มันได้
ไม่ไม่ฉันไม่รับ add
อืม ถือว่าครั้งนี้ไม่เละนะครั้งนี้ได้นะ
พี่ดาไม่อยากรับ add ใครนะคะ ถ้าใครอยากเล่นกับพี่ดานะ
อ่าประมาณนี้ แล้วมีอะไรต้องตกแต่งเพิ่มเติมไหม
พี่ดาจะ ให้ติดตามพี่ดาไว้ใน Roblox นะแล้วก็เดี๋ยวจะให้มาเล่นแล้วก็จะได้มาถ่ายคลิปด้วยกันนะ
เดี๋ยวพี่นิวตกแต่งเพิ่มเติมให้นะคะเพราะว่าพี่นิวยัง สามารถวางบล็อกได้อีกเยอะเลย งั้นเรามาประดับไฟกันแล้วกันนะ
ถึงแล้ว
เอ่อเอาไฟไฟแบบนี้แล้วกัน
บืน
ประดับตรง
เลือดปืน
ต้นไม้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวนะ
ทะลุยาทะลุเก๋า
ไม่ขึ้นมามันเอียง
ถึงแล
อ่ะอ่ะแบบนี้ดูสว้ยเดี๋ยวนะ
ว
นี่นี่เอาไฟมาประดับตรงแถวๆต้นไม้แบบนี้มันจะสวยนะ
พี่นิวอุ้ย ร้อน
เวลากลางคืนอย่างเงี้ยมันจะแบบบรรยากาศมันจะเลิศมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่
เฮ้ยแบบนี้ดีกว่าแบบนี้สวยกว่าเดี๋ยวนะ
สุภาครันเอ็ม แลนด์อุ้ยมีคนหลุดหรือเปล่านะ
นี่ไฟแบบนี้ดีกว่า
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปตามล่าพี่นิวเห็นเขาบอกว่าเขาอยู่ริมทะเลโอ้โห
อ่านี่ไฟแบบนี้สวย อ่า
รถบังร้านขายป้ายร้านหมด
แล้วก็ไปวางอีกฝั่งหนึ่ง
อุ้ย
นะ สวยเท่ากัน อ่าโอเค
มีเป็ดด้วยอะ
ตรงนี้อะไรอ่ะโหตรงนี้ก็มีอีกนะเหมือนกับว่าเป็นร้านไอศครีมนะ
นั่นไงใช่ไหม อุ้ยมีสไปเดอร์แมนเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ร้านไอศครีมของน้องกระรอกจ้าโอเคเชื่อแล้วว่าเป็นร้านของกระรอกจริงๆนะ
พี่นิวอยู่รถสีฟ้า
มีคนขายไอศครีม
ไม่ใช่
เต้นอยู่
ภาพของแม่มันช้ากว่าเอ้ยมีลูลี่ด้วย
จะเละ
จำลูลี่ได้ป่ะ
มีแต่คนอยากเห็นเต้น
ทุกคนทุกคนต้อง
ขอไปฝึกเล่นก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่าไม่เคย
ทุกคนยัง จำลูลี่ลูหลีลูล่าจำได้ไหม
แล้วตรงนี้ก็มีคนเอาไฟมาประดับก็สวย
พี่นิวไปไหนเดี๋ยวเราดูก่อนว่าพี่นิวยังอยู่เนี่ย
นี่พี่นิวอยู่ตรง
ไม่ใช่ของแม่มันจะช้ากว่าของลูกไงประเด็น
ว้าว
โย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเค
อาหารตามสั่งเหรอ สรุปแล้วคือร้านอาหารตามสั่งใช่ไหม
พี่นิวต้องอยู่แถวนี้อ่ะคนเยอะๆอ่ะนี่ไง
ร้านสวยๆของเรากลายเป็นสวยอ่ะอุ้ย
ทุกคนช่วย ช่วยทำสวยๆเหรอได้เลยเดี๋ยวเราเอากล่องพ็อปมานะคะ ช่วยเขาจัดกัน
เออมันสวยนะ
อ่าเราจะเอาเราตกแต่งแบบไหนดีเราไม่ค่อยแบบ create อะส่วน เออเราควรจะวางนี่ไงรู้แล้ว วางดอกไม้บนโต๊ะดีกว่าโต๊ะละดอก
อ่า
สวยๆงามๆแต่ว่ามีเป็นร้อยโต๊ะแต่ว่าฉันใช้พ็อปได้แค่ห้า
พี่ยังเหลือ
อ่ะเดี๋ยวเราลองเลือกดูก่อน
ทำอะไรต่อเนี่ย
อ่านี่นี่อันนี้น่ารักแล้วเดี๋ยวเราใช้พ็อปอันนี้นะคะวางไว้บนโต๊ะแบบนี้ชวบ
อ๋อโอเครู้แล้วประดับไฟดีกว่า อ่าประดับไฟประดับไฟ
ชวบชวบเฮ้ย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 
แล้วกันนะ
นี่ฉันวางพ็อปไม่ได้อ่ะพ็อปเต็มไม่ได้นะยังไม่ได้ใช้พ็อปเลย
เอาเอาเป็นแบบมาวางระหว่างโต๊ะแบบ เอาเป็นโคมไฟดาวมาเรียกว่าอะไรโคมไฟดาวอ่ะเออวางระหว่างโต๊ะแบบเนี้ย
โถ่เอ้ย
กันโอ้พี่นิวยังวางพร้อมได้อีก
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยพี่นิวกันดีกว่าแถวนี้
ตอนคืนนี่คือนะ
คือมัน
สวยแน่นอน
โคมไฟพี่นิวอะอยู่ไหน
ปึ๊บ
เดี๋ยวเราวางโคมไฟเล็กๆดีกว่า
วางไปเถอะนะเพราะว่า
แต่ตอนนี้คือนี่ไงคนลุมๆเยอะๆแสดงว่าพี่นิวอยู่น่ารัก
น่ารักงาม
พี่นิวตัวเล็กมากอะเล็กแบบเล็กเกินปุยมุย
ลงไม่ลงอ่าโอเคนะคะถ้าเกิดเราแบบ
เอาซอมบี้ออกไปพี่นิวบอกเอาซอมบี้ออกไปเดี๋ยวนี้
มันจะไม่ดูซ่าไหม
โอเคเขาเอาซอมบี้ออกแล้ว เราควรจะแบบ
เอาซอมบี้
อะไรมาตกแต่งเขาตกแต่งเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราวางนี้ดีกว่า prop
มันไม่ได้นะ
นี่เราวางนี่ดีกว่า
โอ้จะร้านสวยๆมันจะมามีซอมบี้ได้ยังไง
ไฟริมทะเลจัดไปโอ้ยใคร
ซีรีส์
นี่ลูลี่ลูลี่เธออย่าทำสิ
โอเคเราไม่สั่งเชื่อฟังมากนะคะเอาซอมบี้ออกแล้วนะคะ
โอเคต่อจากนั้นแล้วก็วาง
ล่านะ
เฮ้ยทำไมฉันวางพ็อปไม่ได้อ๋อวางได้อยู่โอ้ยไม่เอาไม่สวยเอาออก
ลบแล้วก็ ชอบคูณร้านอยู่ข้างป้าย
นี่เดี๋ยวเราหาพี่นิว ร้านนี้ชอบบวกลบ
ร้านอาหาร
และก็ชอบคูณ
ร้านอาหารแบบ โต๊ะเรียง
ร้านอยู่ข้างป้าย นี่ไงร้านนี้ โห ร้านอย่างเล็กอะ
แนวโอมากาเสะนะ
ดูยชอบ พี่นิว พี่นิว พี่นิวอยู่ใส่เด้อ พี่นิวอยู่ใส่นี้ นี่นี่นี่แถวนี้ต้องมีพี่นิว อุ้ย นี่ไงพี่นิว
เอาที่นั่นหายไปไหนอะ ว่าว่าแบบว่า
เดี๋ยวถ่าย ถ่ายรูปก่อน ไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็ต้องถ่าย อุ้ยพี่นิว อยู่นิ่งๆ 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 อยู่นิ่ง
ว่าคน
พี่นิวไม่ยอมอยู่นิ่งๆ วิ่ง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 ตามพี่นิว วิ่งตามไป ทำไมพี่นิววิ่งเร็วจังเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดโหมดวิ่งเร็วเหมือนพี่นิวดีกว่า จะได้ตามเขาทัน แบบนี้ นี่
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว ต้องแย่งกันวาง
นี่แบบนี้เรากดวิ่งเร็วได้ แบบนี้เลย เราจะได้วิ่งตามเขาทัน
แย่งกันวางแล้วอ่ะโอเค อ่ะอ่ะสวยงามสวยงามนะคะมันเกิดได้นะ
เดี๋ยว โอ้ ทำไมห้องน้ำมีน้อยจังเลยแฮะ พี่นิวอยู่นู้นหรือเปล่า ลองวิ่งตามไป
มันสวยอยู่นะ
พี่นิวหาย พี่นิวน่าจะอยู่แถวถนนนะ
สวยปะสวยปะสวยปะ
อุ้ยนี่รถใครนี่ พี่นิวไปไหนอ่ะ หาไม่เจอเลย โอ้ยนี่ใครเนี่ยเต้นอยู่นั่นแหละ พี่นิวบังตา พี่นิวเป็นผีหรือยังไง ทำไมบังตา
เพื่อนกัน
ขับรถลงน้ำไปละ
ไม่ได้จริงๆนะคะ
โอ้ย
follow ได้ follow ได้ ใครใครจะ follow follow
อยู่น่าจะอยู่แถวรถนะ
follow ได้นะ follow คืออะไรติดตาม
เขาอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวเราซูมแบบ สูงสูง
สามารถกดติดตามได้แทนนะคะ
นั่นหรือเปล่า
เดี๋ยวเราเราจะซื้อบะหมี่
มามามางั้นเดี๋ยวเราวาง prop กันหน่อยดีกว่า
เอ อ่า
เฮ้ย เราต้องวางแบบ เขาเรียกอะไร
นี่นะ คือจะบอกว่าตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวกดแบบ recap ให้ดูนะ
ความสีสันเนาะ
ซื้อมาเดี๋ยวเรามาสำรวจกัน ก็ยังไม่พ้นเมื่อก่อนไหมนะ
หุย ร้านแถวนี้ดีจังเลยอะ ไอ้นะ
ให้
น้ำดื่มดื่มฟรีไม่ต้องจ่าย จ่ายที่หลัง
สร้างร้านอาหาร
พี่นิวอยู่ไหนอะ
ว่าตอนนี้
คือเราหาพี่นิวไม่เจอพี่นิว นี่นี่คนรุมเยอะๆแสดงว่ามีพี่นิว นี่ไง เพื่อนออกไปหน่อยได้ป่ะ ฉันอยากถ่ายรูปกับพี่นิว
ต้องเปิดร้านแล้วเหรอ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่นิว
ไม่ตลาดไม่ตลาดว่า
อ่ะพี่ดา พี่ดาด้วยความที่เราจะ
เป็นร้านอาหารนะคะ
ถ่ายรูปกับพี่นิวทุกรอบที่ได้เจอ
นะ
โอ้ยคุณ
เออพอเข้ามา
พร้อมกับแฟนคลับพี่นิว
ร้านนะคะก็ตู้น้ำ
คือแฟนคลับพี่นิวบังหน้าได้มาออกไป
พอ นะคะไม่หยอดถอยหลัง
ไม่เป็นไร
จะเข้าไปตรงนี้
งั้นเดี๋ยวเรา
แล้วก็ นะคะ
สร้างเสือริมเลกันดีกว่าให้พี่นิว
ที่นั่งเลยนะคะที่นั่งนี่คือทุกคนเลือกได้เลยว่าคุณจะนั่งตรงไหน
ไม่เสือริมเล
ตรงนี้สวยก็
อย่างสวยอ่ะ
นะคะตรงนี้
โอ๊ยใครเอารถออกมา
ตรงนี้ได้นะนี่ เนี่ยสวยงามสวยงามขอถ่ายหน่อยนะขอหน่อย นะคะก็จะเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไรโซนนั่งชิลนะคะ คือตรงโซนนั่งชิลอ่ะมันก็จะมีแบบอ้าว <laughs> ใครเอาโต๊ะมาวางเนี่ยนี่มันเป็นโซนแบบดีเจ เออดีเจมันต้องนั่งตรงนี้ดิเฮ้ยต้องยืนตรงนี้ดิ เออนะตู้น้ำของใครเนี่ย กลัวไม่รู้ว่าตู้น้ำใครอ้าวมีม้าด้วยอ่ะเนี่ย อันนี้เป็นโซนนั่งชิลนะคะก็แบบว่า มีดนตรีเล่นนะคะมีเปียโนนะคะ อ่า
ตอนนี้คือไม่สนพี่นิวแล้วเพราะว่าพี่นิวหายไปแล้ว
นะคะ เนี่ยอันนี้โซนนั่งชิลนะคะ อ้าวเป็นเป็ดย่างเลย เป็ดย่างของแท้นะ
<laughs> เป็นย่าง
อ่ะ เนี่ย ร้านอาหารของเราริมทะเล
พี่นิวเข้าไปไหนอะ
ออกมา อ่าประมาณนี้นะคะเดี๋ยวทุกคนดูนะ
พี่นิวเขาอยู่นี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 ่ดักเลยดัก
สวยงามสวยงามนะคะตอนนี้
ดักมุมตึกค่ะ
มีหนุ่มดีเจลี่อยู่ครับ คิดดูดิตอนจะจบนิวเล่นของก่อน
อุ้ยมีม้าด้วย
นี่นิวอ่านออกใช่ไหมครับวันนี้หยุดดีใจมากเลย ทักทายผู้หยุดด้วยนะคะวันนี้ก็หยุดเนาะพรุ่งนี้ก็ไปเรียนนะคะก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็เสาร์อาทิตย์แล้วนะ
พี่นิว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 
แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแล้วนะ
พี่นิว
แล้วก็ต้องสอบใช่ไหม
ว้าวขอถ่ายกับพี่นิวหน่อยนะโอ๊ยอย่า
สอบ
ไอเป็ดย่างออกไปไอเป็ดย่าง
นะ ก็มีการสอบด้วยนะคะเดี๋ยวปรับตอน สามทุ่มนะอ่ะ เนี่ย คือจะบอกว่าพอมันเป็นกลางคืนอ่ะมันก็จะสวยอีกแบบนึงนะ นี่ถ้าเกิดเรามานั่งชิลตรงริมทะเลอย่างเงี้ยมันน่าสวยนะคะ
ลุมค่ะลุมลุมพี่นิว
สวยนะ ก็ต้องสวยไว้ก่อนแหละนะทำ ของนะ ประมาณนี้นะ
เฮ้ยเราต้อง
บรรยากาศโดยรอบ
วางเรือแบบเรือเที่ยว
นะ งามสวยงาม เล่นแบบเสียงเปยโอ้โหเสียงเปยเหรอ อ่าสอบวันพรุ่งนี้อ๋อมีคนสอบวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ อ่า มีคนถามพี่นิวว่าพี่นิวปรับเป็นเที่ยงคืนเหรอเปล่าค่ะ
เดี๋ยวเราทำที่เรือ
ปรับ
ที่เที่ยวกันดีกว่าทำเรือเที่ยวอ่ะ
จ้า จาก คืนนะ
รู้จักเปล่า
นี้นะทุกคนนะให้ทุกคนมาช่วยกัน สร้างร้านอาหาร ริมทะเลนะคะ สวยสวยเลยสวยงามสวยงาม เออสวยงามเลยนะคะ อ่าโซนนี้ก็โซน
อ่ะเดี๋ยว
นะคะ
เรามาเล่นกับพี่นิวเสร็จแล้วคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเรามาสร้างแบบ โรงแรมริมเล
เล่นได้ได้ เล่นได้ไหม เกี่ยวดิเล่นได้
เดี๋ยวป้ายออกมา
อ้าวมันไม่ใช่เปียโนพี่นิวเหรอเล่นไม่ได้เหรอ น้อยอ่ะ
เรือ เรือ ทัวร์ ไม่ดีกว่าเรือ เรือ เที่ยว เที่ยวโอเค เรือเที่ยวแบบนี้เลย
ค่ะ อ๋อถ้า
เรามีเรือเที่ยวด้วยนะพี่นิวขึ้นไหมสนใจเรือหนูไหม สวัสดีจ้าเรือเที่ยว คนละสามร้อย <laughs> แต่เล่นฟรี มาสิเรือเที่ยวฟรีนะ
แต่นั่งไม่ได้มันเป็น
ก็คือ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 พี่นิวพี่นิวเขาแบบ พี่นิวเขา อยู่ไหนคือตอนนี้นะคะเราต้องขายพีชนะ โอ้ยแล้วบั๊กอย่าบอกนะว่าแบตฉันจะหมดออกไม่หมดติดเก้าอี้ <laughs> ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่ อ่าล็อกเรือไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเขามาแอบขับเรือเราไปเพราะเราเป็นเรือเที่ยวเนาะ อุ้ยมีโล่ร้านซับด้วยของใครเนี่ย หน้าพี่นิวเมื่อกี้เห็นอยู่แถวเนี้ย นี่ไงนี่ไงเขาอยู่แถวนี้แหละ พี่นิวพี่นิวอยู่ไหน พี่นิวเขาพี่นิวพี่นิวอยู่ไหน นี่ไงพี่นิวอยู่นี่ ชุมชนพี่นิว เดี๋ยวมานะ
เล่นแบบ เลยอะเล่นไม่ถึงเกียร์ได้ไหมสามทุ่มแปดเหรอ นี่ขอมาเล่นนะหนึ่งปีโอเคค่ะ ไปแล้วนะคะโอเคใครไปก็ไปคุยด้วยนะ อ่ะโอเคทุกคน
เรือเที่ยวเรือเที่ยวใครก็ได้มานั่ง
ไม่อยากออกเลยอะเสียดายอะ แต่เราก็ต้องออกไปเล่นแบบอื่นอะแล้วใครเอาโล่มาตั้งตรงเนี้ย
ฮึ
ร้านอาหารนี้อะไรเนี่ย อะไร <laughs> เขียนอะไรกัน ดื่มน้ำได้เลยไม่ต้องจ่าย เป็นไงน้ำฟรี
เรือเที่ยว
เรือเที่ยวอ่ะมีเรือเที่ยวด้วย
<laughs> เขาอ่านป้ายแล้ว
ไม่อยากออกเลยอะเสียดายอะ แต่เราก็ต้องไปเล่นแบบอื่นนะทุกคน อืม อืม นี่ไงร้านอาหารที่มาเปิดแข่งเรานะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นร้านอาหารแบบมินิมอล อ่า
โหไม่อยากให้พี่นิวไปเลยอยากให้พี่นิวมานั่งเรือกัน
เหมือนตลาดแล้ว โอ้ย ตอนนั้นก็สร้างอะไรก็ไม่รู้ มีน้องแฟนคลับบอกว่าเหมือนตลาด พอมาทำร้านอาหารก็บอกว่าเหมือนตลาด ไม่ใช่
เมื่อกี้พี่นิวเกือบจะขึ้น
ร้านอาหาร
อะไรนะ เรือทัวร์ของพี่ดาแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ไปเพราะเขากำลังจะออกแล้วรีบไปดีกว่า
อ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวออก map นะคะเสียดายแต่ก็ต้องออกอะไป
รีบไปรีบวิ่งไปหาพี่นิวก่อน
ไปนะลุย นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป map
โอเคพี่นิวออกแล้วนะ
นะคะ
รอบนี้มี อี พี เดียวไม่มี อี พี อื่นนะคะ
ไม่ได้เล่นนานมากอะ
<laughs> เพราะว่า
ว่า map
รอบที่แล้วว่าจะทำสองอีพีแต่แต่อะไรนะเหรอ
ลิฟอะเป็นแบบ ทุกคน เคยเล่นกันไหม
เข้าไม่ทันจ้ะเซิร์ฟเต็มโดนเตะออกจากเซิร์ฟด้วยบางที
แบบนี้นานมากเลยนะ เซิร์ฟหนึ่งเข้าได้ประมาณ
โอเค ไม่เป็นไร
น้อยจัง อ่ะเดี๋ยวเราตามเข้ามานะคะเริ่มแบบเลยค่ะ
งั้นถ้าใครชอบ ให้พี่ดานะคะทำอะไรแบบนี้นะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ก็อย่าลืมกด
หนึ่งมีนาคม
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ
สอบเป็นกำลังใจให้ในการสอบ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
นะเวลาสอบนี่คือต้องอ่านหนังสือ